การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในการบริหารจัดการโครงการ
บทนำความสำคัญของการบริหารจัดการโครงการ อธิบายถึงความสำคัญของการบริหารจัดการโครงการในองค์กร หรือธุรกิจ และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในกระบวนการบริหารเช่นการควบคุมต้นทุน การจัดการเวลา การบริหารทรัพยากร บทบาทของ AI ในการจัดการโครงการ แนะนำว่า AI สามารถช่วยลดข้อผิดพลาดจากการตัดสินใจของมนุษย์ โดยการใช้เครื่องมือที่ขับเคลื่อนด้วย AI ในการวิเคราะห์ข้อมูล และทำให้การตัดสินใจในโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
วัตถุประสงค์ของโครงงานศึกษาการใช้ AI เพื่อปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการโครงการวิเคราะห์ประโยชน์และข้อจำกัดของการใช้ AI ในการบริหารจัดการโครงการพัฒนาแนวทางการประยุกต์ใช้ AI ในการบริหารจัดการโครงการ ทฤษฎีและหลักการที่เกี่ยวข้องการบริหารจัดการโครงการ Project Management เศร้าอธิบายถึงกระบวนการหลักๆ เช่น การวางแผนโครงการ การควบคุมงบประมาณ การจัดการความเสี่ยงและการประเมินผล AI และ Machine Learning อธิบายถึงเทคโนโลยี AI และ Machine Learning ที่ใช้ในบริบทของการบริหารจัดการโครงการ เช่น การใช้ AI ในการคาดการณ์ความเสี่ยง การวางแผนทรัพยากร การวิเคราะห์ข้อมูลการดำเนินโครงการระบบสนับสนุนการตัดสินใจ Decision Support System เศร้าระบบที่ใช้ AI ในการช่วยตัดสินใจต่างๆ ในกระบวนการบริหารโครงการ การประยุกต์ใช้ AI ในการบริหารจัดการโครงการระวางแผนโครงการใช้ AI ในการคาดการณ์ระยะเวลาที่จะใช้ในแต่ละขั้นตอนของโครงการการจัดสรรทรัพยากร คน วัสดุ เงินทุน โดย AI สามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพการจัดการความเสี่ยง AI สามารถคาดการณ์ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในโครงการโดยอิงจากข้อมูลย้อนหลังและปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อโครงการ กรณีศึกษา Case Study ศึกษาการประยุกต์ใช้ AI ในการบริหารจัดการโครงการในองค์กรจริง เช่น การใช้ AI ในการบริหารจัดการโครงการก่อสร้าง โครงการด้านไอที โครงการวิจัยและการพัฒนา ผลการศึกษาสรุปผลการศึกษาที่ได้รับจากการศึกษาเชิงทฤษฎีและกรณีศึกษาที่นำเสนอเช่น ความสามารถของ AI ในการคาดการณ์ ความแม่นยำในการจัดสรรทรัพยากร การลดความเสี่ยงในการดำเนินโครงการเปรียบเทียบกับการบริหารจัดการโครงการแบบดั้งเดิม ข้อเสนอแนะนำแนวทางการปรับใช้ AI ในการบริหารจัดการโครงการให้เหมาะสมกับประเภทและขนาดของโครงการ